สวัสดีครับวันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับผมเจอบอกเคล็ดลับการดูเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโฆสิตารามนะครับผมมาตามนัดนะครับที่ผมลงไว้คลิปที่แล้วว่าจะลงเหรียญกระไหลทองนะครับผมกระไหลทองก็ที่เป็นบล็อกขยื่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมพี่ๆใดผมมีกิจกรรมนะครับผมพี่ๆนี่ครับ พี่ๆใดกดฝากกดไลค์กดแชร์ผมแล้วก็ฝากกดติดตามใน YouTube ผมแล้วก็กดกระดิ่งแล้วกดคำว่าทั้งหมดผมมีกิจกรรมให้ครับผมแจกให้นะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้รูปถ่ายปี 12 นะครับผมจะแจกให้ฟรีแล้วก็จัดส่งถึงบ้านเลยนะครับผมก็พี่ๆเพื่อนใดก็ไปกดทายเลขในทาง YouTube ผมแล้วก็ใต้คลิปนี้นะครับว่าทายเลขผมจะจับวันที่ 1 เดือน 10 2563 ก็จะจับเป็นคูปองเป็นลูกปิงปองครับผมก็ให้พี่ทายพี่หนึ่งคนมีสิทธิ์ได้2สิทธิ์ให้ทาย2เลขแล้วผมจะจับขึ้นมาก็จะจับขึ้นมาแล้วก็จะทำไลฟ์สดไว้ให้แล้วก็ลงใน YouTube นะครับผม1คนได้1สิทธิ์นะครับผมแต่ทายได้2เลข ครับผมได้2เลขผมจะจับคูปองก็เป็น00ถึง99นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมหน่อยก็ผมจะเป็นรูปถ่ายเนี้ยให้พี่เพื่อนสมาชิกถ้าใครถ่ายถูกแล้วผมจะ inbox กลับไปถามนะครับ YouTube ผมก็คือชื่อรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับผมก็เผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยแล้วก็หลวงปู่ทิมแล้วก็พระเกจิต่างๆนะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็ เดินทางมาวัดหลวงพ่อกวยเยอะตอนนี้ก็หลวงพ่อกวยผมก็เท่าเยอะอันนี้ครับ ผมจะมาให้ดูนะครับนี่คือกระไหลทองนะครับผมนี่คือกระไหลทองก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ครับก็ที่มาตามนัดนะครับผมนี่ครับ ได้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับผมจะดูต่อเลยนี่ครับพี่ๆดูจำหน้ากล่องดีๆครับแต่ตอนนี้กล่องเก๊ก็แบบนี้ก็มีนะครับผมจะบอกให้แต่กล่องแท้จะเป็นอีกอย่างเลยผมจะบอกให้ความละเอียดของกำมะหยี่การเหรียญแล้วก็ผ้าข้างในนะครับจะไม่เหมือนกันผมจะบอกให้เลยแต่ไม่เหมือนกันแต่กล่องแท้ก็มีนะครับผมกล่องแท้จะสวยครับผมโดยแบบนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมจะวันนี้จะให้ดูบล็อกขยักนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าบล็อกขยักเป็นยังไง นี่ครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆมีอยู่แล้วก็อาจ จะต้อง ไม่เสียค่านี่ครับผมเพราะว่าตอนนี้ราคาขยับไปเยอะนะครับถึงว่าขยับไปเยอะนะครับถือว่าขยับไปเยอะแรงมากตอนนี้ถือว่าแรงจริงครับผมหนุมานแล้วก็ปี63รุ่น เมตตาศิษย์นะครับผมถือว่าก็วันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมก็ขอขอบคุณทางแอดมินพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกๆกลุ่มหรือ ที่ให้ผมมีพื้นที่เผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยวันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมที่ให้ผมมี พื้นที่เผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยนะครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับไปกันเลยเรานี่ครับผมจะให้เรียนรู้ก่อนนะครับก่อนที่พี่ๆเพื่อนๆจะมีแอดมา inbox ผมหลายๆคนผมจะให้พี่เพื่อนๆแยกบล็อกก่อน แยกโค้ด ก่อนที่พี่เพื่อนจะเข้าร่วมศึกษานี่นะครับอย่างแรกพี่ดูนะครับนี่คือหลังยัน หลังยันจะต่อโค้ดยังไงหลังหนุมานจะต่อโค้ดยังไงหลังหนุมานกระไหล่ทองจะต่อโค้ดยังไงพี่ๆเพื่อนๆดูดีๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เยอะๆด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยผมจะได้ทำ YouTube มาให้พี่เพื่อนๆ เผยแพร่บารมีหลวงพ่อกวยต่อนะครับอ่ะผมจะไปกันเลย เหรียญนี้พี่ดูดีถ้าเป็นเหรียญหนุมานกระไหล่ทองโค้ดจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับผมจะดูโค้ดนะครับ จะดูโค้ดนะครับเพราะว่า นี่ครับโค้ด แต่ถ้าเป็นเหรียญอัมปาก้าโค้ดจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเป็นเหรียญ หนังยัน ทำฟาร์มให้เข้าใจก่อนนะครับก่อนที่จะเช่าหาควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับผมเงินพี่ทุกบาททุกสตางค์มันแท้พี่ต้องได้พระแท้ไปนะครับผมบอกไปก่อนนะครับทุกบาททุกสตางค์ของพี่เป็นคือเงินแท้ผมก็อยากให้พี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกคนได้รับพระแท้ เพื่อจะได้เป็น สิริมงคลของทางบ้านพี่แล้วก็จะได้ปีหลวงปู่เพื่อปกปักรักษาคุ้มครองพวกพี่ๆนะครับผมก็ อนุโมทนาบุญทุกคนนะครับที่ได้ของแท้ไปถ้าใครไม่ได้ก็อย่าไปเช่าพี่เพราะว่าเสียเวลาด้วยพี่วันหนึ่งเราเป็นสินแลกทรัพย์ไม่ได้ผมจะบอกให้เลยสินแลกทรัพย์คืออะไรสินแลกทรัพย์ก็คือวันหนึ่งถ้าเราเจ็บป่วยไข้ได้อะไรเราจะได้เอาวัตถุมงคล ของชุดเนี้ยขายได้ เป็นมาจุนเจือในครอบครัวได้แล้วก็หลายๆอย่างครับผมก็ไปกันเลยดีฝ่าวันนี้เข้าใจนะครับนี่เข้าใจนะเรื่องนี้เข้าใจนะครับ พี่เพื่อนดูโค้ดนะครับนี่คือหลังน้ำมันที่วงกลมไว้คือบล็อกขยื่นผมทำ YouTube ไปแล้วนะครับพี่ๆท่านใดอยากดู YouTube ผมก็พิมพ์คำว่าพิมพ์เข้าไปใน YouTube นะคำว่าลองบารมีหลวงปู่ทิม พี่ๆเพื่อนจะเขียนคลิปผมเลยผมทำไว้หลายคลิปหลายๆหลวงพ่ออ่ะไปกันเลยครับ วันนี้ผมจะให้ดูก่อน นี่ครับ นี่คือขอบตัด ขอบตัดก็คือตัวเดียวกับ อามาก้าอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูสามเหรียญเลยนะแป๊บนึงนะให้ดู3เหรียญเลย วันนี้จะให้พี่เพื่อนฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับพี่เพื่อนจะได้ ศึกษาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามใน YouTube ผมด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผม นี่ครับ อ่ะน่าจะชัดนะน่าจะชัดนะแต่ผมแยกหน่อยแยกนิดนึงโอเคมือไป แป๊บนึง อ่ะ พี่เพื่อนน่าจะชัดนะอ่ะ พี่อีกด้านหนึ่ง พี่ให้อีกด้านหนึ่งเหรียญรุ่นนี้พี่จำไว้เลยนะครับชุบหนานะครับชุบหนานะพี่เพื่อนดูดีนะครับนี่ครับนี่คือขอบตัดที่แท้จริงที่ผมเอาไม่ให้เข้ามาใกล้เพราะว่าสะท้อนแสงมันจะทำให้เราไม่เห็นนี่พี่ดูขอบตัดเห็นไหมครับ นี่ครับคือขอบตัดที่แท้โอเคไปกันต่อเลยไปกันต่อเลยคลี่ครับผมจะให้ดูข้างหน้า ผมจะให้ดูข้างหน้าก่อนนะ นี่ครับ ที่ผมให้เข้าใกล้เพราะว่าอะไรครับพี่จะเข้าใจว่าเหรียญรุ่นนี้มันสะท้อนมาก ผมอยากเข้าใกล้เลยนะภาพมันจะไม่ค่อยจับครับผมเพราะว่าโทรศัพท์จะไม่ค่อยจับนี่ครับผมจะให้ดู อ่ะพลิกด้านหลัง ผมบอกตำหนิไปหลายๆอย่างนะครับผมบอกตำหนิไปให้พี่ๆเพื่อนใน YouTube หลายๆหลายๆคนแล้วนะครับว่าดูยังไงนะครับมีเพื่อนๆส่งมาทาง inbox ผมเยอะมากเลยว่าดูแท้เก๊ยังไงครับลองผมก็บอกให้ โอเคไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมทำ YouTube ให้ใหม่นี่ครับ นี่ครับพี่ดูเพื่อนดูรูหู นี่ครับเหรียญรุ่นนี้จะพิ้วๆข้างๆครับผมนี่ครับจะเป็นคล้ายๆตะไบเข้าข้างนี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ เอกลักษณ์ของเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับจุดตายครับจุดตายเลยเหรียญนี้ต้องมีถ้าเป็นของเก๊จะยังไม่มีนะที่ผมดูนะ ของเก๊ไม่มีนะครับ ของเก๊ได้ขึ้นอีกอย่างนะครับ เหรียญต้องตึงโดยรวมต้องตึงนะครับ นี่ครับให้ตึงผมจะให้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะไปเป็นบล็อกขยัก หรือบล็อกขยื่นครับผมนี่ครับพี่ดูโค้ดได้ดีครับนี่ครับข้างในจะไม่เป็นทรายนะครับแต่ของเก๊จะเป็นคล้ายๆทรายๆครับผมนี่ครับ นี่ครับอันนี้บล็อกขยื่นนะผมจะให้ดูบล็อกขยื่นเป็นยังไงต่อเลยอีกเหรียญหนึ่งแต่พี่จะบอกพี่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยลองดูเหรียญเดียวจะไม่เหมือนกันบางคน ปั๊มมาเหมือนกันนี่ครับนี่มันเป็นเกินเห็นไหมครับนี่คือ จุดจ่ายตังค์เลยกันนะครับตรงนี้จุดจ่ายตังค์แล้วมีอีกข้างหนึ่งนี่ครับนี่ถ้าบางเหรียญตรงนี้จะมีนะครับตรงนี้เนี่ยที่ผมฉายอยู่ถ้าพี่ดูฟัมผมให้ดูรูหูนี่ครับบางคนพี่ดูที่ครับเป็นพิวๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับฝากกดแชร์ได้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่ะอีกเหรียญหนึ่งผมให้ดู3เหรียญเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ3เหรียญเลยเห็นไหมครับนี่ครับ เนื้อปิ้งเกินตรงนี้จะมีมากมีน้อยแต่ต้องมี แล้วตรงนี้ปิ้งข้างพี่ดู ที่เก้งทำไม่ได้เห็นไหมครับนี่ข้างๆนี่ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ นี่ต่อครับเห็นไหม เส้นคล้ายๆโดนตะไบข้างมาครับเห็นไหมครับแต่ไม่ใช่ตะไบครับเห็นครับ นี่ครับบางเหรียญจะมีตรงนี้นะครับ ชัดแล้วนะโอเค อ่ะแล้ววันนี้เพื่อนๆดูหนุมานดีๆลองเขาถามผมลองเขาเรียกผมลองครับดูยังไงครับบล็อกขยื่นอ่ะผมจะให้ดู นี่นะครับ พี่ท่านใดอยากดูตำหนิหลายๆอย่างเข้าไปใน YouTube ผมได้นะครับว่าบล็อกขยื่นยังไงผมทำแล้ว พี่เพื่อนๆดูตรงหน้าหนุมานดีๆ แล้วก็ตรงเอก ตัวนั้นตัวยันเห็นนะครับ พี่ดูตรงหัวตรงยัน อ่ะแล้วผมจะให้ดูตรงที่ ยังไม่ขยื่นก่อนดีกว่าพี่เพื่อนจะได้เข้าใจอ่ะโอเคพี่เห็นยังแล้วพี่จะมีความแตกต่างเลย เห็นยังครับพี่ดูหน้าหนุมานตรงดีตรงจมูกกับตรงยัน ที่เขียนคำยันเห็นไหมครับเห็นครับเห็นไหมครับ พี่ดูไว้ดีนะครับนี่คือบล็อกไม่ขยื่น ผมบอกไว้ก่อนนะครับนี่คือบล็อกไม่ขยื่น อ่ะเถิบมา อ่ะอันนี้ขยื่นน้อย เดี๋ยวผมให้ดูขยื่นน้อยนะอ่ะขยื่นน้อย อ่ะเห็นยังครับ พี่เห็นความดูความแตกต่างนะครับนี่ครับนี่คือบล็อกขยื่นนะครับ พี่ดูหน้าหนุมานตรงจมูกแล้วก็ เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ ตรง ยันนี่คือจะขยื่นแล้วครับเห็นไหมครับอ่ะขยื่นมากหน่อย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พี่ๆเพื่อนๆเห็นความแตกต่างยังเห็นไหมครับนะตรงที่ผมถ่ายไว้ตรงยันตัวจะหายไปแล้วนี่คือขยัก ขยื่นละคือขยื่นเนี่ยไม่ใช่ขยักขยื่นแล้วครับผมนี่ครับ ตัวน้องตัวหนุมานก็จะมีรอยแตกเห็นไหมครับตรงข้างๆรอยตัวครับเนี่ยครับตรงเนี้ยตรงหัวเข่าพี่นะครับนั่นนะ ถ้าไม่เป็นไอ้นี่นะครับถ้าไม่ได้ทุบกระไหล่ทองมานะจะเห็นชัดมากเลยผมจะบอกให้เลยเนี่ยตรงหัวเข่าพี่ดูดีที่ผมให้ดูเห็นครับเห็นนะเห็นปะ เห็นปะครับเนี่ยตรงหัวเข่าจะเป็นขยื่นเห็นนะครับ ขยักครับผมเห็นไหมครับเนี่ยครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีค่าขึ้นมานิดนึงถือว่าเป็นบล็อกที่พี่ๆเพื่อนๆนิยมให้ความสนใจนี่ครับผมจะซูมไปใกล้ๆให้พี่เพื่อนๆดูแต่ผมจะให้ดูแบบที่ไม่ขยื่นก่อนนะพี่เพื่อนพี่เพื่อนที่ยันใดที่มาช้าแล้วก็ยังไม่ได้ดูนี่คือบล็อกที่ยังไม่ขยื่นเห็นไหมครับ ผมจะซูมให้ชัดหน่อยโอเคโอเคชัดแล้วนะโอเคผมจะนิ่งไว้เป็นภาพนิ่งให้พี่เพื่อนได้ดูนะครับเห็นนะครับผมเอียงให้หน่อยเห็นนะครับ ขยื่นเถิบมาหน่อยโอเค นี่ครับนี่ขยื่นเริ่มขยื่นนะครับเริ่มขยื่นแล้วนะครับบล็อกเริ่มขยื่นแล้ว ขยักเขาเรียกว่าขยัก ขยักคือขยื่นก็ได้ครับเห็นครับขยักขึ้นมากไปขึ้นอีกหน่อยครับนี่ครับ อันนี้จะกินเต็มใบไปเลยเห็นนะครับเห็นนะครับเห็นนะครับ เห็นหน้าเห็นจมูกไหมครับนี่ครับ วันนี้ผมมาให้พี่เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับผมก็ฝากกดติดตามใน YouTube ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยผมก็ น้องใหม่ครับผมที่เข้ามาใน YouTube แล้วก็อยากมีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกกดติดตามผมแล้วกดกระดิ่งผมแล้วกดคำว่าติดตามทั้งหมดพี่ๆเพื่อนๆจะไม่ได้พลาดคลิปผมที่ผมทำนะครับผมจะทำเผยแผ่บารมีหลวงปู่ทิมแล้วก็หลวงปู่บุญมาแล้วก็หลวงพ่อกวยและพระเกจิหลายๆองค์นะครับผมจะเช่ามาเรื่อยๆ ก็คลิปหน้าน่าจะเป็น ปี53รุ่นฉลองเรือนไทยก็จะเป็นคาง ยาว ครับผมก็ได้เพิ่งได้เช่ามาจากพี่ๆเพื่อนสมาชิกเขาก็เปิดราคาอีกราคาหนึ่งแต่เขาเปิดให้ผมในราคาที่อีกราคาหนึ่งเขาบอกว่าให้ผมมาเผยแผ่ในกลุ่มเขาแล้วก็กลุ่มพี่ๆเพื่อนๆหลายๆกลุ่มก็ฝากกดติดตามผมนะครับกดไลค์กดให้ผมหน่อยแล้วก็กดติดตามตกกงกระดิ่งให้ผมนะครับเพื่อพี่ๆเพื่อนจะได้ไม่พลาดนี่ครับเห็นไหมครับพี่เห็นครับ ผมจะไปต่อนะครับข้างหน้าพี่ๆเพื่อนๆเหมือนเดิมผมจะบอกให้เพราะทุกบล็อกใช้หน้าหลวงปู่เหมือนเดิมนะครับ เห็นนะครับ จะไม่ค่อยชัดพี่ผมบอกให้เลยผมก็อยากให้ชัดแต่มันไม่ชัด เพราะว่ามันเกิดจากบล็อกพี่ดูวัวแหวนเห็นไหมครับเห็นวัวแหวนปะจะมีจุดหนึ่งจุดแล้วพี่ดูตรงนี้ ตรงนี้ต่อ เห็นนะครับจะดูนะครับ เราจะได้นี่ครับอีกหนึ่งจุด นี่นะครับ ทุกเหรียญต้องมีเพราะใช้บล็อกเดียวกันผมบอกเลยบล็อกเดียวกันพี่เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวผมจะให้พี่เพื่อนดูอีกรอบนะอ่ะบล็อกขยักกับไม่ขยัก อันนี้ไม่ขยักนะนี่ครับไม่ขยักพี่ดูตัวโยยันดีๆแล้วก็ตรงจมูกของหนุมานอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูต่ออ่ะผมจะซูมให้ไปนับถึง3นะถึง5ก็ได้1 2 3 4 5โอเคไปต่อไปต่อนี่ครับ อันนี้เริ่มจะกินแล้วนะครับเห็นนะครับเห็นตรงยันนะครับผมจะนับ1 ถึง 5เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ชัดยังไม่ชัดเดี๋ยวผมไม่ชัดก่อนพี่เพื่อนจะได้เข้าใจนะครับ เอ้ยยังไงเอ่ย อ่ะโอเค อ่ะมาละชัดแล้วครับ1 2 3 4 5ที่ผมนับเนี่ยพี่ผมให้พี่เพื่อนดูตรงยันดีๆนะครับเริ่มจะขยักแล้วนะครับเริ่มจะกินตัวเข้าไปนะครับอ่ะอันนี้กินเต็มเลย เห็นนะครับตรงที่ตรงปากเห็นนะครับเห็นปากหัวไหล่ไหมอ่ะพี่ดูหัวไหล่ดีๆนะครับ พี่ดูตรงนี้ดีนะครับตรงนี้นะตรงนี้นะผมจะให้ดูตรงนี้นะครับนี่ครับ พี่ดูดีครับตรงปากครับผมเห็นนะครับนะครับกินมากเลยครับผมถือว่าขยักเยอะนะครับถือว่าขยักบางองค์ขยักทั้งองค์เลยนะครับผมถือว่าขยื่นหมดเลยนะครับขยื่นหมดเลยขยื่นหมดเลยนี่ครับวันนี้ผมลองบารมีหลวงปู่ทิมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวันนี้พี่ๆเพื่อนๆบอกว่าทำไมถึงไม่ยอมทำขอบข้าง แต่ผมทำมาแล้วนะครับพี่เพื่อนๆเข้าไปดูได้แล้วผมมีคลิปภาพนิ่ง พี่ๆเพื่อนๆอยากรู้ภาพนิ่งขอบตัดเป็นยังไงผมลงไว้ใน YouTube พี่กดติดตามผมได้เลยกดติดตามแล้วกดกระดิ่งผมแล้วก็กดคำว่ากระดิ่งทั้งหมดพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปใน YouTube ว่าพิมพ์คำว่าลองบารมีหลวงปู่ทิมพี่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนิ่งภาพเป็น VO แล้วก็ต่างๆนานาวันนี้ผมลองบารมีหลวงปู่ทิมก็ มีกิจกรรมนะครับผมมีกิจกรรมนี่ผมได้ดูนะครับกิจกรรมผมก็คือว่า พี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามผมใน YouTube นะครับกดใน YouTube ผมกดมีผมอยู่ว่าให้พี่กดติดตามผมแล้วก็ กดกระดิ่งแล้วกดทำว่าทั้งหมดนะแล้วผมจะแจกรูปถ่ายหลวงพ่อกวย ปี 2563 อันนี้รูปนี้รูปถ่ายเต็มองค์ปี 12นะครับผมจะให้พี่ๆเพื่อนๆฟรีเลยแต่ต้องมีกฎอยู่ว่าให้พี่เพื่อนๆไปทายเลขใต้คลิปนี้ใต้คลิปนี้นะครับหรือคลิปไหนก็ได้ที่ผมทำให้ไปกดทายเลยครับคนหนึ่งจะได้2สิทธิ์แต่จะได้รับรูปถ่าย1สิทธิ์ ผมจะจับ00ถึง99จับเป็นคูปองแล้วผมจะไลฟ์สดไปให้วันนี้ผมลองบารมี ก็ขอกราบขอบคุณทางแอดมินพี่ๆเพื่อนๆทางแอดมินทุกหลายคนนะครับก็ ให้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยก็ผมก็วันนี้ผมลองบารมีหมูทีมก็กราบขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากนะครับวันนี้ผม ไลฟ์สดทางเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมก็ขอกราบขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ